ท่านคงทราบว่าผม กับเรื่องการพนันผมเคยบอกแล้วว่าที่มันมีอยู่แล้วประเภทกประเภทขออะไรนั้นนะถ้า ถ้า ถ้ามันนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปซึ่งผมก็ คือจะมาบอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดย ใช้การพนันอันนี้ผมก็ต้องเรียนก่อนว่าเอาไว้รอนายกคนอื่นก็แล้วกันนะอย่ารอผมเลยผมผมไม่เห็นด้วยทางนี้นะ
แนวโน้มจะดึงกลับมาเป็นสิ่งถูกกฎหมายไหมครับเรื่องโป๊กเกอร์
ก็ มีนะก็คำตอบก็ตอบไปเมื่อกี้แล้วแต่ว่าขอขอทราบรายละเอียดก่อนเพราะว่าตอนที่ผมออกมาสองวัน กฎหมายโป๊กเกอร์เข้าเลยเอ้ยไอ้ประกาศโป๊กเกอร์เข้าเลย เขาก็ไม่ได้บอกผมโทรโทรไปถามใครก็ไม่รู้จะไปโทรเพราะว่าเราไม่ได้มีหน้าที่แล้วตอนนั้นแต่ตอนนี้เมื่อกลับมา กำลังจะมีตำแหน่งมีมีหน้าที่ก็จะเชิญคนที่ แก้อย่างเช่น น่าจะเป็นเรื่องของกรมการปกครองมั้งเพราะตอนที่ผมอยู่ก็ไม่ยอมบอกว่าไม่ควรทำแต่พอผมไม่อยู่ก็ทำเพราะฉะนั้นผมผมก็ต้องต้องเชิญกรมการปกครองมาถาม
ท่านนายกครับนอกจากสองเรื่องนี้แล้ว
นะ
บุคคลที่ถูกแต่งตั้งโยกย้ายไม่เป็นธรรมเราจะคืนความเป็นธรรมเขาไหมครับ
เราคืนความเป็นธรรมกับทุกคนอยู่แล้วครับ ประเทศอยู่ได้ด้วยธรรมะนะครับ แล้วก็ความยุติธรรม
แสดงว่าจะมีการทบทวนบุคคลที่ถูกแต่งตั้งโยกย้าย
อ๋อแน่นอนแน่นอนแน่นอน